มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทย ขยับตัวตั้งแต่ต้นปีในกลุ่มรถยนต์อเนกประสงค์ PPV หลังจากในปี 2024 ที่ผ่านมา มียอดขายมาเป็นอันดับ 4 ในตลาด และจากการเดินเกมของคู่แข่งที่เน้นตัวเริ่มต้นราคาถูกมากขึ้น มิตซูบิชิจึงต้องปรับในการเดินเกมใหม่ ด้วยการเปิดตัว Pajero Sport Prime โดยเพิ่มออปชันและฟีเจอร์ครบครันมากขึ้น ทั้งความสะดวกสบายและความปลอดภัย โดยไม่ปรับราคาเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ ไปดูกันว่าข้าวของเหล่านี้จะมีความน่าสนใจอย่างไร Mitsubishi Pajero Sport Prime ใหม่ มีการเพิ่มข้าวของเข้ามาไม่น้อยเลยนะครับ ในเงื่อนไขจำหน่ายราคาเดิม ไปเริ่มจากความปลอดภัย Diamond Sense คือเพิ่มการแจ้งเตือนจุดอับสายตา พร้อมสัญญาณเตือนขณะเปลี่ยนเลน รวมถึงการแจ้งเตือนด้านหลังขณะออกจากช่องจอด ในส่วน Adaptive Cruise Control กล้องมองภาพรอบคัน แจ้งเตือนการชนด้านหน้าและชะลอความเร็วยังมีให้เช่นเดิม และด้วยความที่เป็นตัวเริ่มต้น จากเดิมที่มีถุงลมนิรภัย 2 จุด ตอนนี้เพิ่มเป็น 7 ตำแหน่งแล้วนะครับ คือคู่หน้า หัวเข่าคนขับ ด้านข้างและม่านนิรภัย ในส่วนออปชันใหม่ได้แก่ จอแสดงผลมาตรวัดการขับขี่ใหม่แบบ Full Digital ขนาด 8 นิ้ว ในส่วนเบาะนั่งฝั่งคนขับ เพิ่มฟังก์ชันระบบดันหลังด้วยไฟฟ้า มิตซูบิชิเผยว่าออปชันที่มีการเพิ่มเข้ามาในระดับราคาเดียวกันนั้น ถือว่าเพียบพร้อมที่สุดในคลาส สำหรับจุดเด่นอื่น ยังคงมีช่องชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย จอเพดานสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ขนาด 12.1 นิ้วพร้อมรีโมทและหูฟัง รวมถึงปรับเบาะด้านหลังราบเรียบได้ หัวใจในการขับเคลื่อนของ Mitsubishi Pajero Sport ยังคงเป็นเครื่องยนต์ดีเซลจากปิกอัพ Mitsubishi Triton ที่มีขนาด 2.4 ลิตรเทอร์โบเดียว 184 แรงม้า 430 นิวตันเมตรสำหรับแรงบิด จับคู่เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด เคลมสเปคความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ 15.2 กิโลเมตรต่อลิตร สำหรับราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการอยู่ที่ 1,389,000 บาท ซึ่งเป็นราคาเดิมไม่ปรับเพิ่มนะครับ โดยมีให้เลือกทั้งหมด 4 สี ได้แก่สีเงิน สีดำ สีเทา ส่วนสีขาว White Diamond เพิ่มเงินอีก 15,000 บาท ทั้งยังมีแคมเปญพิเศษด้วยนะครับ ฟรีประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปี พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 1 ปี ฟรีประกันคุณภาพรถใหม่ พร้อมค่าแรงใช้ระยะ 5 ปี หรือ 100,000 กิโลเมตร ฟรีชุดอุปกรณ์เชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi และหากเป็นครอบครัวมิตซูบิชิ รับส่วนลดเพิ่มสูงสุด 30,000 บาทนะครับ ถือว่าเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจไม่น้อย ในฐานะที่เป็นรถยนต์ปลายโมเดล แต่สำหรับโฉมใหม่ All New Pajero Sport ยังคงเป็นที่น่าจับตาอยู่นะครับ ว่าจะมีการเผยโฉมเมื่อใด หลังจากปิกอัพไททันใหม่มีการเปิดตัวเกิน 1 ปีแล้ว ซึ่งความเคลื่อนไหวล่าสุดยังคงเป็นการจับภาพขณะวิ่งทดสอบในต่างประเทศ โดยใช้ตัวถังรุ่นเดิมในการอำพราง รวมถึงปกปิดด้วยการใช้หน้าตาจาก All New Triton แต่ถ้าดูจากระยะฐานล้อ พบว่ามีความยาวมากกว่ารุ่นเดิมชัดเจนนะครับ รอติดตามความคืบหน้าว่าจะเป็นอย่างไร ทางเราจะนำข่าวมาเสนอแน่นอนครับ